เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายใหม่ พูดด้วยสิ
นี่การบังคับรถโคตรห่วยเต่ง ได้เล่นมาเป็นปีแล้ว โอ้โหจริงโอ้โห แจ๋วจัดหยุดไม่อยู่ครับ โอ้โหโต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  อืม
ดีบตรงนี้มาดีบตรงนี้
ติดนะรถห่วยติ
ดีบตรงนี้สิ
นี่นะครับรถ รถยังไม่ได้แต่งอะไรก็แรงแล้ว จะดี
ตีนพวกมึงอื้อหือ
เป็นไรอะ
รถเขานึงมันจะกินซ้ายกินขวาเกิน บอกตรงนะ เดินตรงยังยัง ยางนิ่มมากมีโชคด้วย นี่ตาเพชรของแท้ เลยของปลอม ของแท้นี่นะ ของปลอมนะตามาป่านะ วิ่งพีนะหักเลย เล่นต่อ จบกันแค่นี้เดี๋ยวแบตหมด